สวัสดีครับพี่น้องครับ คนเลาะฮิมครับ วันนี้ พาพี่น้องมาเบิ่งกัน หยอดน้ำกรดสวนยางครับ มาใส่น้ำกรดครับมื้อนี้สวนยางกรีดยางไว้มื้อเช้านี้ครับ ติดตามครับพี่น้องครับ บางท่านเพิ่นก็ยังบ่เคยเห็นการหยอดน้ำกรดอยู่ถือโอกาสมื้อนี้ครับพาพี่พาน้องมาเบิ่งกันวิธีการใส่น้ำกรดนะครับ ครับพี่น้องครับมาเบิ่งกัน ผสมน้ำกรดเด้อพี่น้องเด้อ น้ำถังหนึ่งค่ะ ใส่น้ำกรดอยู่ ขวดหนึ่งครับพี่น้อง ถ้าใส่หลายกว่านั้นมันก็เป็นการสิ้นเปลืองซื่อๆครับ กระถอกลงไปครับ ถอกน้ำกรดลงไป ผสมกับน้ำข้นจักหน่อยครับให้มันเข้ากัน พี่น้อง ทางบ้านของคนเลาะฮิมบ่บ่นิยมเอ็ด ยางแผ่นครับ เอ็ดแต่ยางก้อนถ้วยคือคือขี้ยางครับ ราคาช่วงนี้ก็ดีอยู่ครับพี่น้องครับ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดบาทก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ ช่วงนี้หน้าแล้งก็ กรีด กรีดมือเว้นมือครับพี่น้อง ปกติยามฤดูหนาวก็สิกรีดสองมีด พักมีดหนึ่งแต่ช่วงนี้ช่วง ฤดูแล้งครับพี่น้องก็ กรีดมีดเว้นมีดครับ เพื่อพัก หน้ายางไปนำครับพักต้นยางไปนำครับ คนจักหน่อยครับพี่น้อง คนให้มันเข้ากัน นะครับพี่น้องครับมาเบิ่งกัน ใส่ น้ำกรดครับ ถ้ามัน น้ำ น้ำยางออกลายครับพี่น้องถ้ามันเป็นก้อนอย่างนี้เขาก็ ต้องเอา ไม้มาคัดไว้ครับ ไม้ ง่ายางนี่ครับมาคัดไว้บ่ให้มัน ลงฮอดก้นครับพี่น้อง ถ้าลงฮอดก้นมัน น้ำยางมันสิล้นล้นกระโปง นี่ก็กระโปงน้อยแน่ครับกระโปง ขึ้นขนาดเล็กครับ ตามมาครับพี่น้องครับ อย่าใส่ ใส่ น้ำกรดผสมน้ำลงไปจากน้อยหนึงแล้วก็ ขี้ยางครับ ลงไปในถ้วยให้มันเป็นลูกบอลครับคล้ายๆลูกบอล ถ้าต้นใดที่มันออกอ่ะ ก็จะเป็นแบบทรงกลมเลยครับพี่น้อง ตัวนี้ตัวนี้ก็บออกเท่าใดครับแต่แค่ครึ่งเดียวครับ เอาลงไปที่เก่า บางคนสิถามว่าเป็นหยังคือบ่เปลี่ยนถ้วยครับ ถ้าเปลี่ยนถ้วยแล้ว มันน้ำหนักมันสิ แต่มันบ่เป็นช่วงกลมครับน้ำหนักมันสิบ่ดีครับพี่น้อง ยางของคนละหิมครับเป็นยาง พันสองห้าหนึ่งครับพี่น้อง บตีฟ้าตีฝนบตีแรงครับออกเบิดปีครับ ออกตลอดครับว่าแต่กีดครับพี่น้อง ต้นนี้บ่ออกครับมันน้อยมันน้อยต้นมันน้อยครับ ต้นออกต้นบ่ออกแล้วครับพี่น้อง ขอเน้นว่าต้องใส่ถุงมือยางนะครับ มาหยอดน้ำกรด เพราะว่ากลิ่นกลิ่นมัน รุนแรงกลิ่นมันอยากเหม็นครับ ยิดมืออยู่ประมาณสักมือสองมือผมแหล้วครับ ก็จะล้างออก ใครมีสูตรที่ ขี้ยางบ่เหม็นกับ คอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อครับว่าใช้สูตรใดครับ เฮ็ดจังใดครับ ใส่ไปเรื่อยๆครับพี่น้องต้นออกต้นบ่อครับ อีกสักสองสามมื้อก็คือจะได้ขายอีกแล้วครับ ครั้งนี้ ประมาณสัก สิบห้ามื้อครับพี่น้อง สิบห้ามื้อสิเก็บขายแค่นี้ ช่วงนี้ก็กรีด มีด เว้นมีดครับ มือเว้นมือ จะได้อยู่ประมาณสักเจ็ดมีดหรือแปดมีดครับ ต้นนี้ออกหลายครับพี่น้องต้นนี้ เป็นทรงกลมเลยครับ ต้องได้เอา ไม้มาคัดไว้ครับ ส่วนนี้ก็ออกพอสมควรครับ ต้องได้เอาไม้ขัดไว้คือเก่า แต่น้ำยางสิล้นครับจากกระโปรง ยามเก็บขายก็ต้องได้ ถอดไม้อันนั้นออกอีกครับ ถ้าถอดมันก็บ่ได้ถอดยากปานใดดอก ตามมาครับพี่น้องครับ นี่ก็เป็นใกล้สิแล้วล่ะครับ ใช้เวลาอยู่ประมาณสัก ชั่วโมงหนึ่งครับพี่น้อง ใส่น้ำกรด ส่วนยาง ใบไม้เขาก็ต้องเก็บออก ใบไม้ที่ติด ใบไม้ที่ติดอยู่ใน เศษ ก้อนยางครับต้องเก็บออก ถ้าเราเอาไปขายแล้ว เพิ่นผู้รับซื้อเพิ่น เห็นเพิ่นก็สิได้ เพิ่นสิว่าได้เพิ่นสิหัก หักกิโลหัก อันนั้นของเฮาครับ เพราะมันมีสิ่งเจือปนเพิ่นว่า เราต้องเก็บออก ใบไม้ สำคัญอยู่ที่ใบไม้แหละครับ ไม้คัดอันนี้ก็ต้องได้เอาออกที่เก่าครับตอนเก็บครับ ตอนเก็บไปขาย คัดเพื่อบ่ให้ น้ำยางมันมันล้นสิครับตัวนี้ บ่ให้มันถึงก้น บ่ให้มันถึงก้นกระโปะ ผสมน้ำกรดก็จะ อ่อนครับ ใส่น้ำหลายโพดครับพี่น้องที่เลยบ่อยากแข็งปานใด เพื่อเพื่อข้ามคืนก็คือสิ แข็งตัวเซ็ตตัวอยู่ น้ำยางก็ได้ ยางสวนนี้ได้ ประมาณ แปดปีครับ ต้นกระบอกใหญ่ ว่าตอนปลูกที่แรกๆบ่ได้ค่อยบำรุงรักษามันครับพี่น้อง ใหญ่ขึ้นมากกะกรีดเอาน้ำยางมันโลด บางต้นก็ยัง ยังบ่เศร้าไหลอยู่ครับพี่น้อง บางต้นก็ได้ ขนาดหน้าฤดูแล้งได้หน้าแล้งได้พี่น้องเลย บางต้นก็ยัง บ่เศร้าไหลอยู่ครับ ถ้าเป็นฤดูหนาวนี่ เบิดมือเบิดคืนครับ น้ำยางกระโปรงนี้เต็มหมดแล้วครับ กระปูขนาดเล็กขนาดกระปูน้อยๆเต็มครับพี่น้อง มีดเดียวครับ แล้วนะครับพี่น้องครับการใส่น้ำกรดครับ สุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้คนเลาะฮิม คลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ